สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนนะครับ เป็นการเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดนะครับ หรือว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ของตัวแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ ถ้าใครนะครับมียอดไลฟ์สตรีมนะครับ คนดูน้อยๆนะครับ เราต้องการที่จะเพิ่มทำตามผมได้เลยนะครับ เพียงแค่เข้าเว็บไซต์ตัวนี้ไปนะครับ ที่ชื่อว่า Kmm TH นะครับเนาะหรือไม่ก็กดลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นั่นเองนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนั่นเองนะครับเนาะอ่าก็ให้ทุกคนนะครับเมื่อเข้ากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับให้กดคำว่าสมัครสมาชิกนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมลชื่อจริงนามสกุลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับเราก็กรอกไปได้เลย อ่าเมื่อกรอกครบถ้วนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติ๊กสองช่องนี้นะครับเนาะอ่าถ้าใครมีมินิเกมอย่างนี้เล่นก็เล่นไปนะครับเนาะอ่าติ๊กไปแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับอ่าแล้วก็ลงชื่อใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ เมื่อสมัครกันเสร็จแล้วนะ อ่าเมื่อเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะครับ ให้เรานะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกใช้งานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับเนาะอ่า YouTube นะครับ TikTok อ่าแล้วก็เป็น Instagram นะครับ อ่าแล้วก็ Twitter นะครับแล้วก็ Telegram นะครับเนาะหรือเพิ่มแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับก็จะมีหมดเลยนะไม่ว่าเป็น Shopee นะครับเนาะอ่า เอ ดี โอ อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีหมดเลยสามารถเพิ่มได้เลยนะครับ สามารถเลือกดูเลือกอ่านกันได้เลยอย่างผมนะครับก็จะไปที่ Facebook นะครับแล้วหาคำว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมนะครับก็เป็นตัวนี้เนาะแล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าเราต้องการนะครับคนรับชมกี่นาทีนะครับ ที่อยู่ในไลฟ์เรานะครับ เป็นการดันฟีดนั่นเองเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปให้ดูตั้งสิบห้านาทีละกัน เพิ่มเพิ่มมาแล้วนะครับ ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อลิงก์กันต่อหัวข้อลิงก์ตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับวิธีการเอาก็คือไปที่ไลฟ์สตรีมของเราแบบนี้เนาะทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็วางได้เลย ต่อไปเป็นปริมาณนี่คือปริมาณนะครับที่ต้องการจะเพิ่มเนาะก็ยอดเดิมนะครับมีอยู่ สี่ถึงห้า นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปให้สักสิบละกันนะครับเนาะ ค่าบริการนะครับขึ้นมาประมาณบาทหนึ่งเนาะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย ตัวระบบนะครับก็จะเขียนว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราแค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับเนาะแค่นี้เองนะครับ ถ้าเรานะครับจะไปดูคำประวัติการสั่งซื้อนะครับ เรากดไปที่ด้านล่างตัวนี้นะครับ หรือว่ากดที่หัวข้อประวัติการสั่งซื้อได้เลยตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนบอกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเลขออเดอร์นะครับ ด้านหน้าเนาะถ้าใครนะครับยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ เราสามารถคัดลอกเลขตัวนี้ส่งมาให้แอดมินได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีหัวข้อลิงก์นะครับ เป็นหัวข้อบริการที่เราเลือกเนาะแล้วก็วันที่และเวลานะครับ อยู่ตรงนี้สถานะของระบบนะครับเขียนว่ารอดำเนินการอยู่แบบนี้เลยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อนะครับของการเติมเงินนะที่มาสอนนะครับ คือการเติมเงินสู่เว็บไซต์เนี่ยอาจจะมีอยู่ห้าช่องทางนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ แล้วก็อ่างเปาอ่าชิวเพย์นะครับคริปโตแล้วก็ TrueMoney Wallet นั่นเองอ่าถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถอ่านคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับ ก็จะมีเขียนอธิบายอยู่นะครับ วิธีการเติมเงินเนาะอ่าตรงกลางนะครับอ่าถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code ก็ง่ายๆนะครับแค่กรอกจำนวนยอดเงินตรงนี้นะครับ แล้วกดเติมเงิน อ่าหน้าต่างสแกนก็ขึ้นมาให้เราทำการสแกนนะครับ เดี๋ยวยอดเงินก็จะเด้งเองนะครับ อัตโนมัติเนาะ ภายใน สี่ถึงห้า นาทีนะครับหรือไม่ก็ หนึ่งถึงสอง นาทีเนาะเป็นประมาณนี้นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับก็คือหัวข้อนะครับเป็นการติดต่อแอดมินก็คือตัวช่วยเหลือนั่นเองนะครับเนาะอย่างตัวช่วยเหลือเนี่ยอันนี้คือเป็นการติดต่อแอดมินทางเว็บไซต์เนาะให้เรานะครับมาเลือกหัวเรื่องนะครับเนาะเลือกหัวเรื่องก่อนเราจะมาเรื่องอะไรนะครับ เรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ การชำระเงินนะครับ หรือว่าคำขอหรืออื่นๆนะครับ ก็อ่านตามนี้ได้เลยเนาะตามหัวข้ออย่างผมมาเลือกของคำสั่งซื้อเนาะและรหัสคำสั่งซื้อนะครับ เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับเนาะอาจะเป็นรหัสที่ก็คือเลขออเดอร์นั่นเองนะครับ ที่ผมบอกเนาะก็กรอกไปอ่าแล้วก็ข้อความนะครับ เราจะมาเลือกข้อความเกี่ยวกับอะไรเนาะขอเรื่องความเร็วนะครับ ขอเติมยอดขอยกเลิกนะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับ ก็แจ้งได้เลยอย่างผมนะครับ ก็จะมาขอเรื่องความเร็วนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปได้เลย ขอเรื่องความเร็วหน่อยนะครับ แล้วกดส่งตัวเนาะอาจจะทางแอดมินตอบกลับนะครับ มันก็จะมีด้านขวามือตรงนี้ขึ้นให้เองนั่นเองนะครับ หรือถ้าใครนะครับอยากติดต่อแอดมินทางไลน์นะครับ ให้แอดไลน์ไปนะครับ เป็น Kmm TH นะครับเนาะอ่าหรือไม่ก็ดูตรงหน้านี้นะครับ นี่เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแอดไลน์ไปตามนี้ หรือไม่ก็กดคลิกตรงนี้นะครับ ให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code แอดเพื่อนไปนะครับเนาะอาจจะเป็นบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นแบบเรียลไทม์เลย สามารถสามารถต่อไปได้เลยนะครับเป็นประมาณนี้เนาะแล้วหัวข้อต่อไปนะครับก็คือหัวข้อของการคืนเงินนะครับ การคืนยอดเงินนะครับ ก็จะมีเนาะถ้าออเดอร์ไหนยอดไม่ขึ้นเลยนะครับเขาก็จะมีการคืนยอดเงินมาก็จะเป็นออเดอร์นี้นะครับที่คืนยอดเงินมานะครับ คืนเท่าไหร่นะครับ สถานะคืออะไรนะครับ แล้วก็วันที่และเวลานะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับเนาะแล้วหัวข้อสุดท้ายนะครับ ในการใช้เว็บไซต์ก็คือหัวข้อแนะนำเพื่อนเนาะหัวข้อแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้จะเป็นของใครของมันนะครับ เราสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะส่งไปเพื่อนคนที่สนใจปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามได้เลยนะครับเนาะ เพื่อนคนนั้นน่าสนใจแล้วกดลิงก์เข้ามาแล้วก็เติมยอดผ่านเข้ามานะครับ เราจะได้ อัตราค่าแนะนำนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูยอดคนดูไลฟ์สดละกันนะครับเนาะเพราะผมก็มาสอนหมดแล้วเนาะ อ่ายอดคนดูตอนนี้นะครับเป็นเก้าเนาะอ่าก็เดี๋ยวมันยังเพิ่มไม่เต็มนะครับเดี๋ยวมันจะเติมจนกว่าจะเต็มนั่นเองก็ขึ้นมาให้ทุกคนเห็นเลยนะครับเนาะอ่าถ้าใครน่าสนใจนะครับปั๊มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับ หรือว่าปั๊มอะไรนะครับ สามารถอ่า ทำที่เว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นั่นเองอ่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปตัวนี้ สวัสดีครับ